เด็กชายคนนี้เห่าใส่สุนัขราวกับกำลังท้าทายมัน เขาเหยียบย่ำดอกไม้โดยไม่สนใจใคร แต่คนสวนก็ไม่กล้าพูดอะไรสักคำ เขาไม่เคยมองซ้ายขวาก่อนข้ามถนน ทว่าคนขับรถกลับเป็นฝ่ายขอโทษ เขาคว้าเงินจากนักแสดงข้างถนนแล้วโปรยลงพื้น ก่อนจะเตะถังสีของคนงานจนล้มกลิ้ง เขาขโมยไอศครีมของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง กัดไปเพียงคำเดียว แล้วทุบมันทิ้งใส่กำแพง เขาคืออันธพาลที่น่ากลัวที่สุดในเมือง ไม่มีใครกล้าต่อต้าน แม้แต่ในโรงเรียน ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัว ครูใหญ่ถึงกับกดสัญญาณเตือนภัย นักเรียนต่างวิ่งไปหลบซ่อนราวกับกำลังเกิดภัยพิบัติ ครั้งหนึ่งเขาใช้ลูกบอลต่อยจมูกเพื่อนร่วมชั้นจนหัก เมื่อผู้ปกครองไปพบครูใหญ่ คำตอบที่ได้รับคือ “ปล่อยเขาไปเถอะ ครอบครัวของเขาเป็นเจ้าของทั้งเมือง ถ้าทำให้เขาไม่พอใจ ฉันก็ตกงานเหมือนกัน” วันหนึ่งมีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามา อันธพาลหัวเราะเยาะเขาทันที เด็กใหม่กลับเงียบงัน ความเงียบนั้นยิ่งทำให้อันธพาลตื่นเต้น แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ นี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย
ช่วงพักกลางวัน อันธพาลเดินเข้าไปด้านหลังเด็กใหม่ สั่งให้เขาเทของในกระเป๋าออกมา แต่เด็กชายปฏิเสธ ทุกคนถึงกับตะลึง แม่บ้านรีบปิดประตูด้วยความกลัว นี่เป็นครั้งแรกที่มีใครกล้าขัดขืน อันธพาลจึงต่อยหน้าเด็กชายทันที วันรุ่งขึ้น คุณยายของเด็กชายมาที่บ้านของอันธพาล เธอขอให้เขาขอโทษ แต่เด็กเกเรกลับพูดอย่างหยิ่งผยองว่าพ่อของเขาจะปกป้องเขา เขาไล่คุณยายให้ออกไป และพยายามปิดประตู แต่คุณยายผลักประตูเปิดออกและเริ่มร่ายมนต์ ท้องฟ้ามืดลง ลมพายุพัดกระหน่ำ อันธพาลเริ่มหวาดกลัว เช้าวันถัดมา เขาตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองตัวเล็กลง เขาวิ่งออกไปข้างนอกด้วยความตื่นตระหนก พยายามทำตัวเหมือนเดิม แต่คราวนี้ไม่มีใครยอมถอย แม้แต่สุนัขก็ยังกระโดดข้ามรั้วไล่ตามเขา ที่โรงเรียน เด็กทุกคนที่เขาเคยรังแกพากันล้อมเขาไว้ พร้อมจะแก้แค้น โชคดีที่เด็กชายคนนั้นปรากฏตัวขึ้นและห้ามทุกคนไว้ อันธพาลเดินตามเด็กชายกลับบ้าน คุกเข่าลงและขอโทษจากใจจริง เขาสัญญาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ด้วยความยินยอมของเด็กชาย คุณยายจึงร่ายมนต์อีกครั้ง และบอกว่าทุกอย่างจะกลับสู่ปกติในเช้าวันรุ่งขึ้น อันธพาลกล่าวขอบคุณเธอซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่คุณยายกลับยิ้มให้เขาอย่างมีนัยบางอย่าง เช้าวันต่อมา เขากลับมามีร่างกายขนาดปกติอีกครั้ง ด้วยความโกรธ เขาเดินออกจากบ้าน เหยียบย่ำดอกไม้ซ้ำอีก และกำลังจะจากไป แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงเรียกชื่อเขาดังขึ้น มันคือพ่อของเขาเอง